สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ไฟไหม้บ้านอดีตนายกซอยปิ่นประภาคมนะครับเผาห้องพระเสียหายเผยคุณหญิงได้กลิ่นไหม้นะครับเมื่อเวลา 01.00 น. นะวันที่ 14 ตุลาคม 58 นะครับ ร้อยตำรวจโทปิยณัฐ เจียมรัมย์ครับ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีนะครับได้รับแจ้ง จากศูนย์วิทยุนนทรีนะครับมีเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนเหตุเกิดภายในซอยงามวงวาน 2 ปิ่นประภาคมนะครับ จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและรุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พร้อมประสานขอรถดับเพลิงจากเทศบาล นครนนทบุรีจำนวน 5 คันนะครับมาสกัดเพลิงนะครับ ที่เกิดเหตุในซอยปิ่นประภาคม ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นอาคารสูง 4 ชั้นนะครับปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะครับซึ่งเป็นบ้านของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับอดีตนายกรัฐมนตรี โดยเพลิงได้ลุกไหม้ที่ชั้น 3 เป็นวงกว้างนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำ สกัดเพื่อ ไปไม่ให้ลุกลามไปชั้นอื่นนะครับ โดยใช้เวลานับชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับต่อมาพลตำรวจตรีสำราญยินดีอารมณ์นะครับ ผู้กำกับการนนทบุรีนะครับพลตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ภักดีณรงค์ครับรองผู้กำกับการ พลตำรวจเอกมนตรีเทศขันธ์นะครับผู้กำกับการเหมือนกันนะครับ เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่า ชั้นที่เกิดเหตุเป็นห้องพระและห้องเก็บสิ่งของครับโดยเพลิงได้เผาผลาญสิ่งของต่างๆ เช่นพระพุทธรูปจนเสียหายนะครับ ขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้าน4 คนครับมีคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะครับนางกัลยาณีกลาธรนะครับนางสาวนรานิชยงใจยุทธนะครับนางรัชวิชายงใจยุทธ โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ โดยขณะเกิดเหตุพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี ไม่ได้พักอาศัยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุนะครับแต่พักอาศัยอยู่ภายในอาคารชุด พันเครือซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านเกิดเหตุนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่วิทยาการยังไม่สามารถขึ้นไปตรวจสอบที่เกิดเหตุได้อย่างละเอียดนะครับ จากชั้นที่เกิดเหตุยังคงมีความร้อนระอุอยู่ โดยเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงของเทศบาลนครนนทรีนะครับต้องจอดเฝ้าอยู่จำนวน1คันนะครับเนื่องจากเกรงว่าเปลวเพลิงจะปะทุขึ้นมาอีก โดยเจ้าหน้าที่วิทยาการจะเข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง ส่วนสาเหตุตั้งไว้2ประเด็นคือเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับและเกิดจากการจุด ธูปเทียนบูชาพระนะครับ ด้านพลโทพิรัตน์สวามิวัฒน์นะครับนายทหารคนสนิทพลเอกชวลิตยงใจยุทธกล่าวว่านะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องพระภายในบ้าน พลเอกชวลิตนะครับจึง ซึ่งห้องดังกล่าวเก่ามากนะครับ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ ส่วนสาเหตุต้องรอทางเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งในวันช่วงเช้านะครับ ขณะที่หลานสาวของอดีตนายก ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านดังกล่าวด้วยนะครับ เผยว่าคุณหญิงพันเครือได้กลิ่นเหม็นไหม้ครับ จึงออกมาดูพบว่า บ้านไฟไหม้ ดังกล่าวนะครับ ในเวลาต่อมา พล เอกชวลิตได้เดินทางมาที่บ้านมีการสอบถาม คนอยู่ภายในบ้านนะครับ ถึงเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ